ບໍ່ໄດ້ແຊ່ຊີ້ນກ່ອນ มันก็เลยเป็นน้ำแข็ง เลยเอาใส่เลยอะ ເປັນຫຍັງເນາະ. ผัดกะเพรารุ่นใหม่ เห็ดใส่ เดี๋ยวมันก็ไปสุกเอง ผัดกะเพราหรือผัดเห็ดวะนี่ นี่อาหารผสม ผสมอย่างไรก็ได้ให้มันสุก เตรียมเส้น ขั้นตอนของการเตรียมเส้น หมี่กรอบ ตอนเช้า เดี๋ยวมันก็สุกเองเนาะ ไหนจะว่าผัดกะเพราอะ ต่อ นี่ แล้วเราก็คน คน ปกๆ ให้มันสุก ขั้นตอนสุดท้าย นี่เราก็ตักอันนี้มาใส่นี่ แล้วก็กิน นี่ หวยไปเลย หวดไปเลย ໄດ້ບໍ່? ເຂົາເອີ້ນຫວດໄປເລີຍໄດ້ບໍ່?
นี่ เลย เขาเอิ้นอิหยังบ่ฮู้เลยเมนูตัวนี้ ฮู้แต่ว่า นี่มันก็จะเป็นเมนูสุดท้ายสำหรับ เอิ้นเมนูหยังบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าขั่วหมี่ผสมลูกชิ้นบ่ หรือหยัง แล้วแต่สิเอิ้นเด้อจ้า จวด